สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโรงพักระวังภัยวันนี้จะนำเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นภัยใกล้ตัวนะฮะที่จะมาเตือนกันนะครับโดยเฉพาะสาวไทยที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป รวมทั้งแม่ไม้ด้วยนะครับหลายคนนะฮะหลงกลหนุ่มต่างชาติเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินนะฮะคุณจีระเดชครับ
ครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ ซึ่งท่านก็จะมาเปิดเผยนะครับว่ามีหญิงสาวไทยนะครับหลงกลนะครับ
ครับ
มาบรรดาแก๊งต่างชาติเนี่ยไปแล้วกี่รายบ้างนะครับ
ครับ
ท่านผู้นี้ก็คือท่านพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ลักษณ์ศักดิ์สกุลนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการสำนักกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับก่อนที่จะสนทนากับท่านผบ.นะฮะคุณจิรเดชครับมีรายงานพิเศษชิ้นหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ว่าสาวคนนี้นะครับปรากฏว่าไหวตัวทันไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ
ครับ ครับ
นะครับติดตามรายงานพิเศษกับคุณอังกุลตะวันวงศ์ครับ
ทีมข่าวได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนว่าได้รับการติดต่อจากบุคคลต่างชาติผ่านทาง Facebook และโทรศัพท์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายการหลอกให้โอนเงิน จนผู้ร้องทุกข์รายนี้เกิดความสงสัย จึงแจ้งกับทีมข่าวเพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบ
คือตอนแรกเนี่ยเขาก็มา add มาคุยกับเราใน Facebook เข้ามาทักทายขอเป็นเพื่อนขอเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกับมาจีบเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุยดีอ่ะมัน take care เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้ว ก็บอกว่าเขาว่าเป็นคนอังกฤษ ชื่อมอริสันวิลเลียม
หลังจากบุคคลต่างชาติที่ใช้ชื่อว่านายมอริสันวิลเลียมใน Facebook นั้นมีการพูดคุยกับเหยื่ออยู่ราวครึ่งเดือน จนเริ่มมีความสนิทสนม ก็ได้เริ่มออกอุบายว่าตนเองมีมรดกจำนวน 100 ล้านบาท และต้องการเงินจำนวนหนึ่งในการดำเนินการ จึงขอให้เหยื่อรายนี้ช่วยโอนเงินไปให้
เราก็เลยคุยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็คุยมาเรื่อยๆพอเรื่อยๆเสร็จเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาว่ามี plan ที่จะมาอยู่เมืองไทย แล้วก็เล่าว่าเขามี มรดก จากพ่อเขาที่เคยทำงานที่บริษัทออย เชลอะ ไม่ใช่เป็นบริษัทแต่ว่าทำงานกับรัฐบาลของมาเลเซีย
ตัวเงินที่เขาบอกว่าจะเป็นมรดกที่พ่อเขาทิ้งไว้ให้เนี่ย มันประมาณเท่าไหร่ครับที่เขาเอามาล่อเรา
3.5 ล้านเหรียญ ก็ประมาณตก100 กว่าล้านอ่ะ
นี่แหละครับคือข้อความที่ทางคุณพรณภาครับได้รับเมื่อคืนที่ผ่านมาจากคนที่อ้างชื่อใน Facebook ว่ามอริสันวิลเลียมครับซึ่งในข้อความนี้ระบุว่าให้คุณพรณภาโอนเงินไปจำนวน 1,000 เหรียญครับแต่ในตอนนี้เชื่อว่าคนที่อ้างชื่อมาคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในแก๊ง call center ครับ หลังจากนั้นทีมข่าวจึงพาผู้ร้องทุกข์รายนี้ไปพบกับพันตำรวจเอกวิวัฒน์คำชำนาญซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสืบสวนคดีไอทีครับ
การโอนเงินเนี่ยของการ call center ที่หลอกไปเนี่ย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่เคสนี้มันเป็นเคสที่ว่าเขาใช้ระยะเวลา call center เนี่ยจะใช้เวลาไม่กี่นาที
ครับ
ในการทำให้เหยื่อเนี่ยตกใจกลัว แล้วก็กลัวแล้วก็ทำตามนั้น แต่เคสนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นการ พูดโน้มน้าวนะครับ ให้เหยื่อเนี่ย คล้อยตาม แล้วก็ใช้ระยะเวลา ซึ่งคืนหนึ่งเขาอาจจะโน้มน้าวได้อยู่ประมาณ 4-5 รายนะครับ
ครับ
ช่วงที่หายไปเขาไปทำอีกคนหนึ่ง โดยใช้ pattern เดิม
ในระหว่างที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับทางตำรวจและเหยื่อ ปรากฏว่าได้มีโทรศัพท์ของชาวต่างชาติรายนี้ โทรเข้ามาบอกให้เหยื่อทำการโอนเงินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าว พบว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือจากต่างประเทศจริง แต่อาจเป็นการนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย เพื่อใช้เพียงในการหลอกลวงก็เป็นได้
I'm check bank. I'm check bank, but my book not no have money now. พี่ก็เลยบอกว่า เงินยังไม่เข้าบัญชีพี่เลยตอนนี้
ครับ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้เขาบอกงั้นพรุ่งนี้เขาจะโทรมาถามใหม่
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ทั้งอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในไทยก็ทำได้
จะทำได้ ปัญหาที่สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือหนึ่งมันต้องเช็คในเรื่องของทางเทคนิคต่อ
ครับ
อันที่สองก็คือต้องเช็คในเรื่องของบัญชีที่โอนเงินไป
นี่ถือเป็นความโชคดีของเหยื่อรายนี้ที่ไม่หลงกลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาในรูปแบบใหม่ ซึ่งถือเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญสำหรับประชาชน ซึ่งจะได้รับรู้ถึงภัยที่นับวันยิ่งมีผู้ตกเป็นเหยื่อมากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาการหลอกลวงประเภทนี้ได้สร้างความเสียหายรวมมูลค่ากว่าหลายร้อยล้านบาท สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ครับอันนี้ถือว่าโชคดีฮะท่านผบ.ทรงศักดิ์ฮะอันนี้โชคดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถือว่าโชคดีแล้วก็
ครับ
เหยื่อรู้ตัวซะก่อนนะครับก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นอะไรต่างๆที่มีการพูดคุยกับเพื่อนบ้าง
อื ม
ครับ
ปรึกษาหารือกับเจ้าหน้าที่บ้าง
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ เหยื่อไม่เสียเงินในกรณีนี้
อืม เมื่อสักครู่ ท่านผบ.ดูเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอ้างตัวว่ามอริสันเป็นชาวอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหนุ่มอังกฤษเลยหรือว่าฮะหรือว่าเป็นกลุ่มไหนฮะ
จริงๆแล้วผมเรียนเลยนะครับว่า
ครับ
ครับ
ลักษณะของการกระทำความผิดของกลุ่มพวกนี้มันจะแบ่งหน้าที่กันทำ
ครับ
นะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็มีประมาณ 5-10 คน
ครับ
นะครับไม่ได้มีคนเดียว
อืม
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 ชื่อก็จะมีการแอบอ้างในลักษณะเหมือนกับว่าเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยที่เราเจอเยอะๆตอนนี้คือไบรอัน
ครับ ไบรอัน
ก็มีหรือว่า
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นไบรอันมาริสัน
อะไรเงี้ยก็จะเจออยู่
ใช่ไหมฮะ ครับ
ครับ
ใน Facebook หรือในโปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะครับโปรแกรม
ครับ
เออ
แท็กนะฮะที่มีการ
ครับครับ
เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆคล้ายๆ Facebook ลักษณะนี้นะครับที่นิยมใช้กันอยู่
อืม
อืม
ครับ
การกระทำความผิดของเขาก็คือการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับแล้วก็วิธีการหลอกลวงเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายมากมาย
อืม อืมอันนี้ต้องไล่กันทีละประเด็นนะฮะแต่ว่า
นะครับ ครับไล่กันทีละประเด็น
ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลามีการอ้างว่าอาจจะเป็นหนุ่มอังกฤษบ้างหนุ่มยุโรปบ้างหนุ่มอเมริกันบ้างพวกนี้ก็คือจริงๆแล้วที่จริงๆไม่ใช่ ใช่
จริงๆมันวิธีการอย่างหนึ่งที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับกับทางทีมเราเนี่ยให้ทราบ
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือว่าลักษณะของการพบปะเหยื่อเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเช่นอย่างมีกรณีหลอกลวงเนี่ยอาจจะไปพบเหยื่อโดยตรงก็มี
ครับ
ครับ
นะครับพบเหยื่อโดยตรง
อ๋อไม่ใช่เฉพาะทางผ่านทางโซเชียลเท่านั้น
ใช่ครับแต่สุดท้ายมันจะเป็นลงที่โซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
นะครับเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ว่า
อ๋อครับ
ครับ
เจอเหยื่อที่สนามบินสุวรรณภูมิบ้าง
ครับ
นะครับไอสถานที่ออกกำลังกายที่เป็นฟิตเนสบ้าง
อืม ครับ
หรือศูนย์การค้าใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
นะครับแก๊งคนร้ายพวกนี้ก็ค่อนข้างหน้าตาดีรูปหล่อ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นชาวยุโรปนะอาจจะเป็นหนุ่มอังกฤษนะครับ
อืม ครับ
อืม
หนุ่มลูกครึ่งเยอรมันอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อืม
อันนี้เกิดมานานเลยฮะท่านผบ.แต่
จริงๆเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเยอะนะครับคดีประเภทนี้เกิดขึ้นเยอะเสร็จแล้วก็จะไปพบปะพูดคุยกันกับเหยื่อโดยขอเบอร์โทรศัพท์นะครับขอ
ครับ ครับ อืม อื ม
อีเมลติดต่อกันได้
ครับครับ
หลังจากนั้นก็มีการติดต่อ
ครับ
อืม
กลุ่มคนร้ายคนที่หน้าตาหล่อเนี่ย
ครับ
ก็จะไปส่งให้ข้อมูลกับกลุ่มคนร้ายอีกในกลุ่มเดียวกันเนี่ยให้มีการพูดคุยกันกับตัวผู้เสียหายโดยใช้วิธีการหลอกล่อ
ครับ
ไปลงทุนนะครับ
ครับ
รวมถึงวิธีการที่จะ จีบไปด้วยเกี่ยวพาราสีด้วย
ครับอืม
อ๋อ
นะครับทำให้เหยื่อตายใจ
ครับครับ
ในลักษณะ
อืม
คือบอกว่าเริ่มต้นด้วยกันที่อาจจะไม่จีบแล้วเดี๋ยวเหยื่อจะ
นั้นนะครับ ครับ
เรียกว่าตกใจไปก่อนนะก็ใช้วิธีว่าเอามาร่วมหุ้นกันไหมลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็ชวนลงทุนก่อน
ครับ
หลังจากนั้นก็เกี่ยวพาราสีไปด้วย
อืม
อ๋อนี่ double เลยได้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับให้เหยื่อตายใจ บางคนเสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้งตัว
อ้าว
นะครับ
อ๋ออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายอันนี้ไหวตัวทันแล้วร้องเรียนมานี่เหมือนกับปีที่แล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าท่านทาง DSI ไปจับได้เป็นชาวไนจีเรีย
ใช่ครับสองรายที่จับได้ก็เป็นชาวไนจีเรียนะครับก็เป็นความร่วมมือกับระหว่างกรมสอบสวนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคือกองบังคับการสืบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็รับเรื่องข้อมูลนะครับจากผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับ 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 อืมครับ ครับ
ซึ่งให้ข้อมูลมาว่ามีลักษณะพฤติการหลอกลวงไปลงทุน
ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ชักชวนไปแต่งงานด้วยอยู่กินด้วย
ตอนนั้นเขาเริ่มต้นยังไงฮะท่านผบ.
ก็การรู้จักก็รู้จักทาง Facebook นี่แหละครับ
เฟซบุ๊กอ๋อ
ครับคือมันผม
แต่ว่าในโปรแกรมแท็กนะครับในโปรแกรมแท็กที่เขาติดต่อกันอยู่
ครับ
ถ้าสมมุติผมเป็นสาวๆเป็นสาวไทยนะผมก็เปิด Facebook ปุ๊บพวกแก๊งพวกนี้ก็จะเข้ามา
ดูรูปฮะดูรูปท่านก่อนปกติก็จะโพสต์รูปตัวเองลง
ดูรูปเรา
อ๋อ
ใน
ครับ
Facebook นะครับแล้วก็ใส่ประวัติอะไร
อ่า
ครับ
บ้างอะไรต่างๆพอคนร้ายเห็นก็จะมีการเลือกนะครับเลือกเหยื่
ครับ อ่า ครับ
อ๋อเลือกเหยื่อด้วยครับ
อด้วยครับส่วนมากเหยื่อก็จะต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้
อืม
นะครับสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างเช่นว่าอายุที่ถูกหลอก
อืม
จากที่เรามีข้อมูลอยู่ปัจจุบันนี้ก็ตั้ง 45-50 ขึ้นไป
โอ้นี่วัยทองแล้ว
ครับก็ส่วนมากมีฐานะ
ฮะ
แม่ม่าย
ครับ
แล้วก็โสด
ครับ
อาจจะเป็นโสดด้วยแล้วก็เป็นม่ายอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่จะอยู่ในระดับเนี้ยนะครับ
อืม
พวกแก๊งพวกนี้เขามีวิธีการดูเหรอครับเพราะเดี๋ยวสมมติเรามี
ครับ
Facebook ตัวหนึ่งมาปุ๊บเอาขึ้นไปเอาปรากฏว่าจะคืออายุเนี่ยอาจจะมีการโชว์กัน แต่เรื่องของฐานะเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องหน้าที่การงาน
ก็อันนี้แล้วแต่ครับคือจริงๆแล้วก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าผู้เสียหายรายไหนนี่มีฐานะแต่โดยหลักการก็คือมีการพูดคุยไปก่อน
กลุ่มนี้เขาจะดูยังไงฮะ ครับ อืม
ครับ
ครับ
นะครับพูดคุยไปก่อนจนเหยื่อเนี่ยค่อนข้างตายใจ
ค่อยๆคลายออกมานะ
อืม
ใช่ครับ
ฮะว่า
ครับ
ค่อยๆคลายออกมาอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับ ครับอืม ครับ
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 ค่อยๆคลายออกมา
ครับ
การเขียนจดหมายอีเมลติดต่อก็จะเป็นลักษณะชวนลงทุนด้วยเกี่ยว
ครับ
ครับ
พาราสีด้วย
ชวนลงทุนนี่ชวนลงทุนประเภทไหนครับท่านครับ
ฮะ
จริงๆมีหลายประเภทเลยครับตั้งแต่การอ้างว่ามีเงินอยู่ในไนจีเรียไปลงทุนประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ
ครับ อ๋อ ครับ
การก่อสร้างในไนจีเรียนะครับเงิน
อ๋อครับ
อ๋อ
ไม่มี
ครับ
นะครับแต่ว่ารัฐบาลไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ถ้ามีการลงทุนเข้าไปร่วมลงทุน
อืม
ครับ
ก็จะแบ่งผลกำไรอะไรต่างๆให้
อ๋อ
ครับคือ
นะครับอัน
ครับ
ในภาพที
นี้ก็วิธีการหนึ่ง
่
ครับ
อันนี้วิธีการหนึ่ง
โอ้แต่ว่าในภาพที่เห็นเนี่ยก็คือว่าเป็นหนุ่มไนจีเรียตอนนั้นเขาก็ยอมรับเขาเองเป็นไนจีเรียเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆสองคนที่จับได้นะครับใน
ฮะ
โอยี่วูลี่นะครับคนหนึ่งนะครับกับนาย
ครับ
เอวี่ยาลี่นะครับชาวไนจีเรียนเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ที่จับได้เนี่ยเรามีหนังสือเดินทางทั้งสองคนนะครับ
อืม
แต่คนก็มีหนังสือเดินทางอีกประเทศหนึ่งคู่กันก็เข้าใจว่าสักฉบับหนึ่งคงเป็นของปลอม
อืม
ครับ
ครับ
แต่เท่าที่ดูพฤติการโดยทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ฮะ
กับรูปลักษณะแล้วเนี่ยก็คือเป็นชาวไนจีเรีย
เป็นชาว
ครับ
นะครับเป็นชาวไนจีเรีย
ไนจีเรียนะ ตอนนั้นที่มีเหยื่อนะฮะเป็นสาวไทยเนี่ยที่ไปร้องกับท่านเนี่ยตอนนั้นเขาเริ่มรู้จักกับกลุ่มนี้ก็เป็นไนจีเรียเลยใช่ไหมแต่ว่าลงทุนอันนั้นเป็นลงทุนอะไรฮะ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
คือการที่หลอกลวงเนี่ย ขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกนึกจะเห็นว่าจะอ้างว่าเป็นทหารอเมริกันทำงานอยู่ใน
ครับ
อ๋อ
อัฟกานิสถาน
ครับ
อ๋อครับ
นะครับจะมีรูปเลย
ต้องหน้าแรกกลับมาที่หน้าแรกนะฮะครับ
ครับกลับมาหน้าแรกนะ
ครับ
ครับ
ฮะเห็นไหมฮะที่คาตาไว้เนี่ย
ครับ
ก็จะถ่ายรูปอย่างดีเลยนะครับภาพอย่างนี้เนี่ยปรากฏอยู่ในFacebook กับอีกหลายโปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารในลักษณะของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับคือ
อืมครับ
นะครับ
เริ่มต้นเนี่ยเหมือนกับว่าถ้า
หน้าเนี่ยอาจจะ
เป็น ฮะ
หน้าเนี่ยเราเชื่อว่าหน้านี้อาจจะมีการดัดแปลงใส่รูปหน้าเข้าไป
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรูปหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่า ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมีลักษณะอ้างเป็นทหารอเมริกันเนี่ยเยอะมาก
อ๋อนี่ก็จะมีภาพ
แต่หน้าเนี่ยจะเปลี่ยนไป
ยืนยันฮะภาพยืนยันคือเป็นชุดของ
ครับหน้าจะเปลี่ยนไป ชุดทหารอเมริกัน
อืมครับ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าหน้านี่ใช่ไหมฮะหน้า
หน้าเปลี่ยนไปชื่อเปลี่ยนไป
หน้าเปลี่ยนแต่ชุดเดิม
ฮะ
แล้วแต่จะหลอก
ครับ
อาจจะชุดเดิม
ใคร
อ่ะ
ครับ
อาจจะหลอกใคร
พอหลังจากที่เขาโพสต์มาเป็นภาพเรียกว่าเป็นบอกอ้างว่าเป็นทหารของ
ครับ
ครับ
อเมริกัน
ครับ
หลังจากนั้นนะฮะเขาจะทำไงต่อฮะ
เขาก็จะอ้างว่าอยู่ระหว่าง Early Retire
อ๋อ
นะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ลักษณะนี้ Early Retire แล้วก็มีการ อ้างข้อเท็จจริงกับทางผู้เสียหายว่า เมื่อ Early Retire แล้วจะได้เงินยอดหนึ่งนะครับเงินยอดนั้นอยู่ที่เพนตากอนนะครับเพ
ครับ อ๋
อืม
นตากอนนะครับถ้าเกิดว่าเรา
อ
Early Retire ไปแล้วจะกลับมาอยู่ด้วยกันเราก็จะได้เงินก้อนนี้มา
ครับ ครับ
แต่ต้องใช้เงินส่วนหนึ่งเป็นเงินค้ำประกันไว้
ฮะ ก็
อืม
นะครับค้ำประกันไว้
ถ้าผมพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติผมจะออกจากทหารปุ๊บเนี่ยผมจะต้องเสียค่าธรรมเนียม
อะไรทำนองนั้น
เสียอันนี้คือเป็นการ
อะไรทำนองนั้น อ้างการอ้างของเขา
อ้างค่าธรรมเนียม วงเงินสูงไหมฮะ
รายนี้ถูกหลอกไปเกือบ20 ล้านบาทประมาณ 20 ล้าน
โอ้โหนี่ละครั้งเดียวเลยนะฮะ
ครับครั้งก็คือโอนไปเรื่อยๆฮะโอนไป
เดี๋ยว ครับ
ฮะ
ท่านครับ
เรื่อยๆครับ
ผมสงสัยนิดนึงไอ้เงินค้ำประกัน20 ล้านบาทนี่มันเยอะนะ
ครับ
จริงๆแล้วการหลอกนะครับผมเรียนแล้วว่า
ครับ ครับ
อา
กลุ่มแก๊งพวกนี้มันไม่ได้ทำคนเดียว
อ๋อครับ
อ
นะครับคือืการหลอกเนี่ยมันมีขั้นตอนของการหลอกเช่นระหว่างนั้นก็โอนล่วงหน้าไปสักล้านหนึ่ง
ม
อืม
ก่อน
ครับ
ระหว่างนั้นก็มีอ้างว่าลูกเจ็บป่วยนะครับก็จะมีลูก ติดต่อโทรศัพท์เข้ามานะครับ
อ๋อครับ
อ๋อครับ
ทยอยทยอยไปครับอ๋อ
ภรรยาเก่าโทรเข้ามาบ้างนะครับอ้างว่ามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
อืม
รวมถึงกลุ่มเพื่อนที่ก็จะโทรเข้ามาหาตัวผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อ
ครับ
ครับ
จริงๆลักษณะพฤติการข้อเท็จจริงในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นโดยตลอดเนื่องจากว่าทำให้เหยื่อตายใจและหลงเชื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นพฤติการที่ผมเรียนว่าอ้างเป็นทหารอเมริกันอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่แต่มันมีพฤติการอื่น
อืม ครับ
ประกอบไว้ด้วย
ที่คนร้ายร่วมกันวางแผนมาประกอบจนเหยื่อตายใจแล้วก็หลงเชื่อ
ครับ อืม
ครับวิธีการที่น่าสนใจพอบอกมาปุ๊บเนี่ยตอนนี้จะต้อง early แล้วจะต้องมีค่าธรรมเนียมปุ๊บ สมมุติว่าสาวไทยยังไม่เชื่อ
ครับ
วิธีการต่อไปเขาจะทำยังไงฮะ
จริงๆแล้วต้องเรียนเลยว่าคนที่เชื่อนะครับแล้วก็สูญเสียเงินไปเนี่ยก็คือส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่คนที่หลอกแล้วก็ไม่เชื่ออย่างที่ไลน์สักครู่ที่ออกมาในรายการก็มี
อืม ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็คือว่าเขาก็จะคุยกับเหยื่อ
อ๋อ ครับ
ลักษณะเทคนิคเขาประสบการณ์พวกนี้จะค่อนข้างสูงเขาก็จะใช้วิธีการหลอกล่อโดยเปลี่ยนข้อเท็จจริงไปเรื่อยๆ
อืม อ
ครับ
นะครับเปลี่ยนข้อเท็จจริงอืยู่เรื่อย
ม
รายที่หลังจากมีการจับกุมได้แล้วนะครับ
ครับครับ
ปรากฏว่ามีเหยื่ออีกหลายคนมาหาผม
อะฮะ
นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ปรากฏว่าถูกหลอกไปแล้วก็มีแล้วก็ติดต่อกันอยู่ก็มีตอนนี้นะฮะยังติดต่อกันอยู่
อืม ครับ อา
ครับ
ก็มีแล้วก็มันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของวิธีการการกระทำความผิดของคนร้ายในมุมมองต่างๆเช่น พอหลอกได้เงินไปแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
บอกว่าได้ผลกำไรนะครับพอได้ผลกำไรก็จะเอา ผลกำไรมาคืนโดยการเอาเงินมาจากส่งมาจากต่างประเทศ
อืม อ๋อ
นะครับเป็นกระเป๋ามา
ครับ อะฮะ
แล้วก็ปรากฏได้เงินพอไปรับปรากฏว่าเป็นเงินดำต้องเอาน้ำยาไปล้างเสร็จแล้วก็หลอกเงินผู้เสียหายไปอีก
เสียอีก
ครับมันมี
โอ้โห
เออ
กรรมวิธีหลายอย่างซึ่งไม่ว่าพวก
ครับ
black money นะครับ
ครับ
ครับ
black dollar อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ที่เราเคยได้ยินกัน
ครับครับ
เมื่อก่อนเนี่ยว่าจะมีน้ำยาเคมีไปล้างเป็นเงินเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นกลุ่มแก๊งในลักษณะเดียวกับพวกกลุ่มแก๊งชาวแอฟริกัน
อื
ครับ
นะครับที่เราได้จับกลุ่มมา
ม คือ
รวมถึงไปเกี่ยวพันกับกลุ่มแก๊งที่อยู่ในประเทศไทยด้วยที่กระ
ครับ
ครับ
อันนี้ที่อยู่ที่ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะอันนี้เป็นลักษณะคือเหมือนกับว่าแก๊งเงินดำเลยใช่ไหมฮะ
ทำความผิด ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็จะอ้างว่าโอเคตอนนี้มีอาจจะได้กำไรแล้ว
ครับ
นะส่งเป็นกระเป๋าเงินมา
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วเคยมีใครมาเหยื่อสงสัยว่าไม่ทำไมไม่ผ่าส่งผ่าน ของระบบแบงก์ไป
อันนี้ก็เขาก็หลอกลวงว่าไอ้การส่งผ่านระบบแบงก์มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาษี
ฮะ ครับ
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 นะครับแล้วการที่ใช้เงินดำมาก็ใช้เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบภาษีตามศุลกากร
ครับ
ครับ
เพราะนั้นก็เลยต้องทำเป็นเงินดำแต่ก็จะเอาน้ำยาเคมีมาล้างให้เป็นเงินดอลลาร์
ครับ
<laughs> จะเป็นลักษณะนี้ครับก็หลอกไปจนเชื่อแหละครับ
อืม ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเพื่อกลุ่มคนผิวดำ
แอฟริกันฮะส่วนมากก็จะเป็นแอฟริกันค่อนข้างเยอะมากเลย
ครับ
ครับ
จากสถิติที่เราติดตาม
อือฮึ
แก๊งกลุ่มแก๊งคนร้ายมาแล้วก็จากพฤติการการกระทำความผิดเนี่ยกลุ่มแก๊งแอฟริกันชอบลักษณะการกระทำความผิดเน้นไปในเรื่องของการหลอกลวงหรือฉ้อโกงเป็นหลัก นะครับเน้นไปในลักษณะนั้นเลย
คือเขาถนัดเรื่องนี้
ครับ
ครับ
มีคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วทำไม ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศทำไม
ครับ
ครับ
เป็นแก๊งขอทาน
อ่า
อืม
นะครับทำไมคนจีนชอบโทษทีนะ
ครับ
คน มีนะฮะเป็นคนจีนที่เข้ามาหลอกลวงคนไทยในลักษณะ
ฮะ
VoIP ทำไมต้องเป็นในลักษณะของคนจีนด้วย
อ๋อครับ
นะครับมันก็จะมีลักษณะของการกระทำความผิดที่มีพฤติการความเชื่อมโยงของความเชี่ยวชาญของคนร้ายในแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
แต่ไนจีเรียกลุ่มพวกนี้ก็จะมาเชี่ยวชาญหรือเน้นไปในทางเรื่องของการฉ้อโกงหรือหลอกลวงเป็นหลักนะครับเป็นหลัก
อืม อื เป็นหลักๆเลยครับที่ผมสนใจฮะท่านผบ.ก็บอกว่า20
ใช่ครับเป็นหลัก
ล้านนะย้อนกลับไปอีกนิดนึงถ้าบอกว่า20 ล้านเนี่ยไม่ใช่โอนครั้งเดียวแน่
ใช่ครับ
อันนี้กี่ครั้งฮะที่เขาโอนไป
หลายครั้งครับ
เอาแล้วเขาแล้วเหยื่อผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เอะใจเลยบอกเอาครั้งแรกอาจจะเป็นล้าน2 ล้าน
อือฮึครับ
มันมีวิธีการยังไงทำจนกระทั่งว่าเหยื่อเนี่ยตายใจ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจริงๆการโอนเนี่ยมันเป็นกระบวนการของการหลอกนะครับไอ้คนที่ถูกหลอกเนี่ย
ฮะ ครับ
ครับ
บางทีเราเป็นคนถูกหลอกเนี่ยเราไม่รู้ว่าทำไมเราเชื่อในบางเรื่องบางอย่าง
เออ ครับครับ
ครับ
พวกกลุ่มคนร้ายก็จะเปลี่ยนข้อเท็จจริงไปเรื่อยอย่างในกรณีนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าหลอกให้มีการโอนไปก่อนเพื่อจะไปค้ำประกัน
ครับ
นะครับค้ำประกันเงินในเพนตากอนที่หลังจาก
อืม ครับ
early มาแล้วเนี่ยจะได้เงินก้อนคืน
ครับ
เมื่อได้เงินก้อนคืนที่ยอดจำนวนสูงมากเนี่ยเขาก็จะโอนให้กับเหยื่อที่เป็น ให้โอนให้เหยื่อทั้งหมดเหยื่อก็เหมือนกับว่า
ครับ ถ้าผมพูดสั้นๆก็คือว่าที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเพราะความโลภ
ใช่ครับ จะอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับเพราะมันคือแค่ส่วนเดียวบางรายแค่นั้นเองแต่โดยพฤติ
โลภไหมครับ ครับ
อ๋อ
การบางทีเนี่ย
ครับ
การที่เราจะไปลงทุนทำธุรกิจอย่างหนึ่งอย่างใด
ต้องคิดแล้วครับอืม
แล้วถูกหลอกเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ด้วยความโลภแต่เพราะต้องการที่จะ <coughs> ไปทำธุรกิจเงินทุนที่ถูกต้องก็มี
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ ครับยัง
<coughs> ไม่ใช่หมายความว่าเราต้องการในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
ครับยังมีอีกหลากหลาย
ผมมองว่าอย่างนั้นครับ
ครับยังมีอีกหลากหลายประเด็นฮะท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับทำอย่างไรนะฮะว่าสาวๆบ้านเราเนี่ยจะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งพวกนี้พักสักครู่ครับ
ครับ